มุมที่จุดศูนย์กลางและส่วนโค้งที่รองรับมุมเหมือนเดิม แต่จะเป็นทฤษฎีบทที่ว่า ในส่วนโค้งในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ ถ้ามุมในส่วนโค้งของวงกลมมีขนาดที่เท่ากัน แล้วส่วนโค้งที่รองรับ มุมเหล่านั้นเนี่ยจะยาวเท่ากัน อ่ะ วงกลม O จุดศูนย์กลางที่เป็นจุด O เนี่ย มี เอ เอฟ เอ เอฟ บี ที่เกิดขึ้นเนี่ย จะรองรับด้วยส่วนโค้ง เอ บี และโมและมุม ซี ดี ที่เกิดขึ้นจะรองรับด้วยส่วนโค้ง ซี ดี โดยที่ เอ บี ที่เกิดขึ้นจะมีค่าเท่ากับ ซี ดี แล้วเราต้องการพิสูจน์ว่า มุม เอ เอฟ บี จะมีขนาดมุมเท่ากับมุม ซี อี ดี หรือเปล่า ใช่ไหม เพราะมันเป็นส่วนโค้งที่ยาวเท่ากัน แล้วเราต้องการพิสูจน์ว่า เมื่อส่วนโค้งที่ยาวเท่ากันแล้วนะ จะส่งผลให้มุมที่เกิดขึ้นเนี่ย จะยาวเท่ากันหรือเปล่า โอเค โจทย์กำหนดให้ ส่วนโค้ง เอ บี ที่เกิดขึ้นเนี่ย ยาวเท่ากับส่วนโค้ง ซี ดี อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะ แล้วเราต้องการพิสูจน์ว่า ต้องการพิสูจน์ว่า ในเมื่อส่วนโค้งที่ยาวเท่ากันแล้ว เราต้องการพิสูจน์ว่ามุม เอ เอฟ บี จะมีขนาดเท่ากับมุม ซี อี ดี หรือเปล่า ใช่ไหม ฉะนั้นเราจะมาสร้างมุมที่จุดศูนย์กลาง ก็คือเราจะสร้างมุม เอ โอ บี และมุม ซี โอ ดี ขึ้นมา โอเคนะ จะสร้างมุมนี้ขึ้นมาปึ๊บ จะได้ว่า สร้างมุม เอ โอ บี และ ซี โอ ดี เนื่องจาก มุมณจุดศูนย์กลางที่เราพิสูจน์ไปในทฤษฎีบทที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้ว่ามุม เอ โอ ดี คือมุมที่เราสร้างขึ้นมาณจุดศูนย์กลางเนี่ยจะเป็นสองเท่าของมุม สองเท่าของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วย ส่วนโค้งเดียวกัน มุมที่อยู่ในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนั่นคือ มันรองรับด้วยส่วนโค้ง เอ บี ใช่ไหมมันเป็นมุมเนี้ยซึ่งมันเกิดจากมุมที่จุดศูนย์กลางแล้วส่วนโค้งเนี้ยมันไปดันไปรองรับกับ เอ เอฟ บี ด้วยแสดงว่ามุม เอ โอ บี ที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นสองเท่าของ เอ เอฟ บี ด้วย โอเคไหมอ่าต่อมามุม ซี โอ ดี ที่เกิดขึ้นก็เหมือนกัน ซี โอ ดี ที่เกิดขึ้นจะเป็นสองเท่าของมุม ซี อี ซี ดี ใช่ และ มุม ซี โอ ดี ที่เกิดขึ้นก็จะมีขนาดเท่ากับ สอง เท่าของมุม A จะมีขนาดเท่ากับมุมสองมุม E D ซึ่ง ให้เหตุผลตรงที่ว่า มุม ที่จุดศูนย์กลาง มุมที่จุดศูนย์กลาง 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 มี ขนาดเป็น สองเท่า ของมุม ในส่วนโค้ง ของมุมในส่วนโค้ง ที่รองรับส่วนโค้งเดียวกัน ที่รองรับ ส่วนโค้ง เดียวกัน โอเค ใช่ไหม ในเมื่อ เอ โอ ดี ที่เกิดขึ้น มีขนาดเป็นสองเท่าของของมุมเนี้ย แสดงว่า เอ โอ ดี ที่เกิดขึ้นจะต้องมีขนาดที่เท่ากัน เนื่องจาก เอ โอ ดี ที่เกิดขึ้นจะต้องมีขนาดที่เท่ากับ ซี โอ ดี เพราะ ให้นิยามว่า ถ้าส่วนโค้งที่ยาวเท่ากันแล้วเนี่ย มุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นเนี่ยจะมีขนาดที่เท่ากัน มุมณจุดศูนย์กลางใช่ไหม ที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นจะมีขนาดที่เท่ากัน ให้เหตุผลเพราะ มุม ที่ จุดศูนย์กลาง จะ เท่ากัน เพราะถูกรองรับ เพราะถูกรองรับ ด้วย ส่วนโค้ง ยาวเท่ากัน โอเค ใช่ไหม อ่ะ ในเมื่อ มันมีค่าเท่ากันแสดงว่า สองเท่าของมุม เอ เอฟ บี จะมีขนาดเท่ากับสองเท่าของมุม ซี อี ดี จึงทำให้มุม เอ เอฟ บี ที่เกิดขึ้น มีขนาดเท่ากับมุม ซี อี ดี อ่า เราก็ได้พิสูจน์ไปแล้วเนาะ เราก็ได้พิสูจน์ตามทฤษฎีบทไปแล้ว ซึ่งพิสูจน์ได้ดังนี้ โอเค ไปกันต่อ